ต่อมา
อ่า อันถัดไปเป็นช้อนส้อมมีดสำหรับเด็กนะคะ สำหรับน้องที่แบบอยากจะมีมีดเหมือนคุณแม่บ้างอะไรอย่างเงี้ย เวลาทานอาหารที่มันแบบต้องหั่นอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตัวเนี้ยตัวมีดอะมันหั่นได้นะ แต่มันไม่คมไม่อันตรายกับเด็กค่ะ สามารถเอามาใช้งานได้ ตัวส้อมก็ไม่แหลมนะคะ แล้วก็มือจับเขาจะเป็นโค้งๆ อืม จะทำให้เด็กจับได้ง่าย
ค่ะ ก็อันนี้นะคะได้ สาม ชิ้นแบบนี้เลยค่ะ ปกติก็จะราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ลดเหลือ สามร้อยหกสิบ บาทนะคะ นี่ สามสีให้เลือก
มีสามสีเลยเพิ่งเข้ามานะคะ
สามารถที่จะ อันนี้ก็ขายดีนะคะ ลง ไอ จี ไปลูกค้าสั่งซื้อเยอะเลย คือบางทีน้องอาจจะทาน อ่า ยัง ยังทานเองไม่ได้ค่ะ แต่ว่าเมื่อเราฝึกให้น้องเหมือนกับมีส่วนร่วมอะค่ะ จับเล่นหรือว่า อ่า ลองจิ้มเล่นแล้วก็ทานค่ะ เมื่อน้องทานเองได้ก็จะพัฒนาเร็วมากๆเลย
ใช่
ค่ะ